พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระสารนักบุญยอห์น
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า ผู้ใดรักเราผู้นั้นจะปฏิบัติตามวาจาของเรา พระบิดาของเราจะทรงรักเขา พระบิดาจะเสด็จมาพร้อมกับเรามาหาเขา พำนักอยู่กับเขา ผู้ใดไม่รักเรา ก็ไม่ปฏิบัติตามวาจาของเรา วาจาที่ท่านได้ยินนี้ไม่ใช่วาจาของเรา แต่เป็นของพระบิดาผู้ทรงส่งเรามาบอกสิ่งเหล่านี้ให้ท่านฟัง ขณะที่เรายังอยู่กับท่าน แต่พระผู้ช่วยก็คือพระจิตเจ้าที่พระบิดาทรงส่งมาในนามของเรานั้น จะทรงสอนท่านทุกสิ่ง จะทำให้ท่านเข้าใจระลึกถึงทุกสิ่งที่เราเคยบอกท่าน เรามอบสันติสุขไว้ให้ท่านทั้งหลาย เราให้สันติสุขของเราแก่ท่าน เราให้สันติสุขกับท่านไม่เหมือนกับโลกให้ ใจของท่านอย่าหวั่นไหว อย่ามีความกลัว ท่านได้ยินที่เราบอกกับท่านแล้ว เรากำลังไป เรากลับมาหาท่านทั้งหลาย และถ้าท่านรักเรา ท่านคงยินดีที่เรากำลังไปเฝ้าพระบิดา เพราะพระบิดาทรงยิ่งใหญ่กว่าเรา และบัดนี้เราบอกท่านทั้งหลายก่อนที่เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้น เพื่อว่าเมื่อเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นแล้ว ท่านก็จะเชื่อในเรา นี่คือพระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด เชิญนั่ง
พี่น้องที่รัก ถ้าเราลองนึกถึงชีวิตของเราแต่ละคนเนี่ย เราจะพบว่าวิกฤตต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านการเงิน ปัญหาบางคนเจ็บไข้ได้ป่วย บางคนมีปัญหาภายในครอบครัว บางคนมีปัญหาถึงความสัมพันธ์กับคนที่ตัวเองรัก บางครั้งเรารู้สึกโดดเดี่ยว อ้างว้างเดียวดาย แล้วก็ถามว่าพระเจ้าพระองค์อยู่ที่ไหน พระองค์มีจริงหรือเปล่าเนี่ย ทำไมปล่อยให้เหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นกับตัวเอง ทนไม่ไหวแล้ว บางคนมีประสบการณ์ของการตกงาน เวลาที่ตกงานแล้วมันเจ็บ มันอ้างว้าง ไม่รู้จะทำอะไร มึน บางคนเป็นหนี้บ้าน รถ เฟอร์นิเจอร์ เครื่องไฟฟ้า บางคนมีลูกหลายคน แต่ตัวเองลำบากคนเดียว ลูกๆสบาย ปัญหารุมเร้า มาเป็นวิกฤตของชีวิต และบางครั้งรู้สึกว่าชีวิตนั้นหมดแล้ว ชีวิตกำลังจะพัง บางคนตั้งใจติดตามพระ แต่สามีนอกใจ ปวดร้าวมากๆ วันนี้พระวาจาบทอ่านแรกพูดถึงความขัดแย้ง สาวกมีความขัดแย้งมีปัญหา พระเจ้าทรงรู้ดีว่าเราแต่ละคน รับมือกับปัญหาได้ ง่ายๆ เพราะพระประทานพรให้กับเรา และบรรดาสาวกเผชิญปัญหาวันนี้ด้วยการแพร่ธรรม ศิษย์ที่นะครับยูเดียวยูเดเนี่ย ก็ปฏิบัติถือ สุนัต แต่ศิษย์ของเปาโล บานาบัส ไม่ได้ปฏิบัติ เกิดความ ขัดแย้ง มันเป็นธรรมเนียมของโบราณ โมเสส ที่ต้องผู้ชายต้องขลิบ อวัยวะ เพราะตรงนั้นถือว่าเป็นที่ให้กำเนิด ลูก สิ่งนี้จะต้องทำ เพื่อยกให้พระผู้เป็นเจ้า และสิ่งนี้พวกเขาก็ถือว่าสำคัญ ใครไม่ทำนะครับ ไม่ใช่เป็นคริสตชน หลายครั้งเราทะเลาะกันเรื่องชาวบ้าน เยอะแยะ แต่พระองค์บอกสิ่งนั้นไม่สำคัญ สำคัญว่าพวกเราเนี่ยเชื่อในพระจริงๆไหม เราไหว้รูปเคารพ ตัวเองไหม หรือเราทำสิ่งอื่นนะครับ ที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้เยอะ เช่นนอกใจแต่งงานไม่ถูกต้อง กินดื่มเที่ยว เสเพ ก็บอกปัญหานะ ไม่ใช่มีให้เราแพ้ แต่ปัญหามีให้เราชนะ เพราะพระเยซูเจ้าพระองค์ชนะปัญหาทุกอย่าง เวลาที่พระองค์ถูกทดลองพระจิตทรงนำพระองค์ไปสู่การทดลอง และพระองค์ก็ ชนะ ชนะการผจญทุกอย่าง พี่น้อง เป็นพระผู้เป็นเจ้าที่อนุญาตให้เราผ่าน ปัญหาถูกทดลอง เวลาที่เราถูก ทดลองหรือเผชิญปัญหาเนี่ย พี่น้องรู้สึกอะไรบ้าง หวาดกลัว เอ็นไก่ตาแตก อกสั่น ขวัญแขวน หมดหนทางหรือไม่เชื่อ วันนี้พระองค์บอก ทุกคนที่เชื่อย่อมได้รับ ชัยชนะ ใครไม่เชื่อก็แพ้ เรามอบบทบัญญัติใหม่ให้ท่าน คือบทบัญญัติแห่งความรัก เรารักท่านอย่างไร ท่านก็จงรักอย่างที่เรารัก การไหว้รูปเคารพ ในพระคัมภีร์ก็มีเขียนนะ กษัตริย์ซาอูลเนี่ย ทำอะไรเนี่ย จะต้องให้คนเขาชม ว่าฉันเก่ง กษัตริย์ซาอูลเนี่ย เย่อหยิ่งจองหองใจร้อน ต้องการคำชมมากกว่า ใครวิพากษ์วิจารณ์นะครับ ไม่ได้ นี่คือความเห็นแก่ตัว วันนี้พ่ออยากจะพูดถึงคนคนหนึ่ง บิชอป เลสโต คินเชรี เป็นสังฆราช เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบ เนี่ย เวลานั้น บิชอปก็ไม่พอใจคนคนหนึ่ง ที่ยูกันดา ประท้วงอีดีอามีนผู้นำ จอมเผด็จการ อูกันดา เพราะเราเคยได้ยินนะครับว่าอีดีอามีนเนี่ย มีชื่อเสียงเป็นนักฆ่า เป็นคนมีการศึกษาน้อย ชอบใช้อารมณ์ ขจัดลัทธิชนเผ่าต่างๆ ใครไม่เห็นด้วย ฆ่าตายหมดเลย ทารุณอ่อนค่าโหดร้าย และสังหารนะครับอย่างเลือดเย็น ตามประวัตินะครับ คนกว่า สามแสน คน ถูกอีดีอามีนฆ่า และก็นับไม่ถ้วน และด้วยเหตุนี้นะครับ บิชอปเลสโต รู้สึกไม่พอใจ ก็เขียนจดหมายไปประท้วง ประธานาธิบดีนะครับ อูกันดา อีดีอามีน พอเขียนไปเสร็จปุ๊บ วันนี้นะ รุ่งเช้า อีดีอามีนทำอะไร สังหารโหด สังหารนะครับ เชเรนิโม และก็บิชอปอีกประมาณ สิบเอ็ด คน กับพระสงฆ์อีกเยอะแยะ ประท้วงใช่ไหม ไม่เห็นดีด้วยใช่ไหม ฆ่าตายหมดเลย ถ้าพี่น้องเป็นแบบนี้พี่น้องจะทำยังไง บิชอปเลสโตนะครับ พอเพื่อนๆถูกฆ่านะ เสียใจ ร้องไห้ แล้วก็มานั่งเก็บตัวในห้อง ยี่สิบสี่ชั่วโมง หลังจากเก็บตัวเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขา เขากลับใจ เขาสำนึกว่าเขาไม่มีความรัก และเขาก็เริ่มต้นเขียน เขียนประวัติของอีดี้อามีน เกี่ยวกับเรื่องความรักของอีดี้อามีน ซึ่งมันแปลกๆเนาะ เขาเขียนว่ายังไงรู้ไหม พระจิตของพระเจ้าอันบริสุทธิ์สำแดงให้ผมเห็นว่า ใจของผมเป็นใจที่แข็งกระด้าง ต้องการเอาชนะ จึงเขียนจดหมายไปประท้วง แต่ผมต้องขออภัยจากพระเดชเจ้า และส่วนของพระจิตเจ้าดลใจผมให้รัก ประธานาธิบดีอีดี้อามีนมากขึ้น แม้เขาจะฆ่าบิชอปและเพื่อนๆนะครับ อีกประมาณสิบกว่าคนเนี่ย ขอพระจิตประทานใจใหม่ให้ผม ลมหายใจใหม่ให้ผม วิญญาณที่เลวร้ายของผม ซึ่งทำให้เห็นพระหัตถ์ของพระเจ้าปลดปล่อยผม ออกจากความเกลียด แล้วรักพระเข้ามาแทนที่ เติมเต็มหัวใจของผม ซึ่งขาดความรัก เขียนไปประท้วง เพราะผมขาดความรักไง เลยทำให้เพื่อนผม เพื่อนเพื่อนผมต้องตาย และผมก็ต้องหนีถูกในประเทศ เขาเขียนบอกความรักมันเป็นมากกว่าความรู้สึก หรืออารมณ์ ความรักทำให้เรารู้ว่าเราต้องปฏิบัติต่อกันและกันอย่างไร แสดงว่าบิชอปเลสโตปฏิบัติความรักไม่เป็น จึงเกิดปัญหา เหมือนบทอ่านแรกวันนี้ สาวกปฏิบัติความรักไม่เป็นก็เลยทะเลาะกัน เห็นไหม แล้วก็ก็เขียนนะครับ เหมือนกับสารภาพผิด พระองค์โปรดเติมเต็มความรักของผม ผมจะได้ปฏิบัติความรักต่อคนอื่นให้มันเต็ม ตามแบบฉบับขององค์คริสต์เจ้า ซึ่งเป็นแบบอย่างสูงสุดของความรักในประวัติศาสตร์แห่งความรอดจริงๆ รักพระเจ้าจริงๆ เขาจะได้รักพระจริงๆ จึงคิดว่าบาป ไม่ได้รักเพื่อนบ้าน ไม่ได้รักตัวเอง และรักแม้กระทั่งศัตรู พี่น้องมีศัตรูไหม ให้พี่น้องรักศัตรูได้ไหมพี่น้องเลย เลยสิ่งต่างๆ เพราะฉะนั้นพระเจ้านะครับ บ่ม ถ้าเราบ่มความชั่วไว้ใน ใจ พระเจ้าจะไม่ทรงฟังคำอธิษฐานภาวนาของเราหรือ พระองค์มีพระองค์คิด ฉะนั้นใจเราเกิดความชั่ว สวดไม่ไกลหรอก ศีลธรรมสิบสายร้อยสายพระองค์ไม่ฟัง แต่ถ้าเรามีความรัก อย่างที่พระองค์ทรงรักเรา เราเพียงแค่จะอ้าปากไม่ทันจบ พระองค์ก็ฟังแล้ว ฉะนั้นรักพระหมายถึงการมีน้ำใจที่บริสุทธิ์ต่อพระเจ้า เราไม่สามารถเข้าเฝ้าพระเจ้าได้ ถ้าใจเราวางแผนที่จะทำชั่วทำบาป ก็คือเขียนจดหมายไปด่ามัน โดยที่ใจเรายังคิดไม่ให้อภัย ถ้าเรารู้จักให้อภัย เหมือนอย่างที่พระองค์ให้อภัยเรา บนไม้กางเขน แล้วก็แบ่งปันความรักนี้ เราจะเปลี่ยนแปลงทุกคนในโลก บิชอปเบสโตเข้าใจ และตั้งแต่นั้นมานะครับ เขาก็รักศัตรู รักคนชั่ว สิ่งที่เขาทำไม่สำเร็จ สำเร็จ เหมือนพระเจ้านะครับ พระองค์รักคนที่ไม่น่ารัก เพราะความรักเปลี่ยน พระองค์รักแม้กระทั่งศัตรู รักเปโตรที่ปฏิเสธพระองค์ รักยูดาส รักเปาโลซึ่งเห็นค่าคริสตัง และเราอ่ะ เราก็ทำบาปเยอะแยะ พระองค์ก็ยังรัก แม้พระองค์ผิดหวัง ถูกทรยศ พระองค์ก็รัก เป็นความรักที่สมบูรณ์ที่สุด ซึ่งวันนี้พระองค์บอก พระเป็นเจ้าพระองค์ทรงรักเราอย่างไร เราก็จงรักกันและกัน เหมือนอย่างพระองค์เถิด โลกนี้จะมีสุขมีสันติ เพราะจากการประพฤติของเรา เพราะเราเป็นศิษย์ของพระองค์ สิริรุ่งโรจน์ของพระก็จะอยู่กับตัวเรา ปัญหาไม่เกิด ศัตรูไม่มี สันติจะอยู่ในใจเรา เพราะความรักโดยธรรม